โอเคนะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านนะคะ ทุกคนก็ถือว่างานยังไม่เลิกเลยนะคะ แต่ไม่ไหวค่ะมันร้อนนะคะ ทุกคน
ตอนนี้น้องตีก็เดินทางออกจากวัดบ้านลูกคาตำบลลูกคาอำเภอแก้งคร้อแล้วนะคะ ทุกคนก็จะว่าออกจากนี่ไปแล้วก็จะไปกลับบ้านนะคะ กลับบ้านเราก็จะแวะนะคะ ไม่ใช่แวะนะคะ จะกลับบ้านแล้วก็จะมุ่งหน้าสู่ อำเภอแก้งคร้อนะคะ แล้วก็จะไปที่อำเภอหนองบัวแดงนะคะหนองบัวแดงก็ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมินะคะ ทุกคนไปที่อำเภอหนองบัวแดงวันนี้มี เคสพิเศษนะคะ ทุกคน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเนาะวันนี้น้องตีจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ อยู่ที่ผาเกิ้งนะคะ น้องตีเคยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วนะคะผาเกิ้ง แต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้ไปผาเกิ้ง ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะ ทุกคน โดยผ่านนี่นะคะ เส้นทางเชื่อมต่อหมู่บ้านนะคะ เชื่อมต่อหมู่บ้านหรือว่าเส้นทางไปไร่นะคะไร่อ้อยกับนานะคะ ไปไร่อ้อยไปนาอย่างนี้แหละค่ะ อยู่เมืองไทยจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นถนนคอนกรีตหรือบางจุดก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ แต่ว่าส่วนมากทางไปไร่ไปนานี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะถึงจะเป็นคอนกรีตก็สุดแสนจะสะดวกสบายนะคะ ก็ดูอันนี้จะเป็นแบบแถวบ้านน้องตีเนาะจุดนี้นะคะ ส่วนมากเพิ่นจะปลูกอ้อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นอ้อยเถ้าแก่นะคะ คนละเป็นร้อย200ไร่นะคะอู้เวลาตัดนี่ม่วนกุ๊บนะคะ ทุกคน เวลาตัดนี่เป็นแบบเป็นขบวนขบวนนะบางคนก็ไปรับเหมาตัดอ้อยเถ้าแก่ บางคนก็ตัดเป็นมัดนะคะ บางคนก็ตัดรับเหมาเป็นตันนี่อุ้ยน่าตัดอ้อยนี่บอกได้เลยว่าม่วนกุ๊บอีหลีนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็หน้าเกี่ยวข้าวหน้าเกี่ยวเขี้ยวถ้าพูดถึงว่าข้าวแถวนี้มีไหมมีนะคะ มีแต่ไม่เยอะนะคะ ส่วนมากจะทำไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยนี่จะเป็น แบบ พูดถึงว่าทำไร่อ้อยว่ายากไหมตีว่าไม่ยาก ว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันเป็นรายได้รอบปีให้กับเรานะคะทำ อ้อยทิ้งไว้บางคนก็ไปทำงาน ในกรุงเทพบางคนก็ไปหาเงินหาคำอย่างเงี้ย ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเสียยุงเสียหญ้าก็คนที่อยู่นำบ้านตัวอย่างตีเนาะตีก็ไปเสียหญ้าแฟนก็ไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเสียหญ้าใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยส่วนมากจะเป็นแฟนตีใส่นะคะนั่นแหละค่ะ ก็การบำรุงรักษาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะปลูกอ้อยนี่ถือว่าน้องตีว่าก็ว่าปลูกง่ายนะแต่ว่าถ้าว่าพูดว่าปลูกยากไหมก็ส่วนมากเพิ่นใช้รถปลูกนะคะใช้รถปลูกนะคะไม่ค่อยได้ปลูกเองเลยนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยู่แถวนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านส่วนมากจะเป็นอ้อยเถ้าแก่คนละหลายร้อยไร่มากเลยนะคะ ว่าอย่างต่ำสุดคนหนึ่ง50ไร่นะ ส่วนมากเพิ่นก็จะตัดใส่รถตัดเนาะช่วงหน้าตัดอ้อยนี่อุ้ย เสียงรถตัดนี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะทุกคนน่าจะตัดประมาณ 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้เนาะตอนกลางคืนก็เสียงตัดอ้อยเดี๋ยวเคิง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 นะคะหน้าตัดอ้อย นะคะ แต่สะออนรายได้ของเพื่อนเนาะช่วงหน้าตัดอ้อยอุ้ยอ้อยปีนี้ตันละสตาร์ทตันละ 1,400 นี่โอ้โหใครมีอ้อยเยอะนี่บอกได้เลยว่า ยอดนะคะเสียดายตีมีอ้อยแค่ไม่กี่ไร่นะคะทุกคนแค่ไม่กี่ไร่นี่ก็ตัดเกือบหลายเดือนเนาะถ้าปีที่ผ่านมาค่ะน้องแก่ไม่มาตัดสร้อยก็ ใช้เวลานานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะอุ้ยอ้อยนะคะมีแต่อ้อยงามๆนะคะทุกคนนี่จะเป็นอ้อยเถ้าแก่ทั้งนั้นเลยนะคะจุดนี้นะคะ จะเป็นอ้อยเถ้าแก่อู้มีแต่อ้อยงามๆนะคะถนนนี้สุดยอดนะคะสะดวกสบายนะเขาไม่ต้องกลัวนะคะการเดินทาง ผ่าน ไร่ผ่านนาผ่านรั้วผ่านสวยอยู่ที่เมืองไทยนะคะอันนี้เพื่อนก็น่าจะปลูกต้นกระท่อมนะคะต้นกระท่อม น้องตีเห็นเนาะ นี้เพื่อนน่าจะอนุญาตนะคะน่าจะอนุญาตให้ มีการปลูกต้นกระท่อมได้ปลูกต้นซาได้นะเท่าที่น้องตีเห็นเนาะนั่นแหละค่ะจะเป็นพืชแบบเพื่อนว่าเป็นพืช เป็นยาสมุนไพร ใช้รักษาโรคเนาะใช้รักษาโรคได้นะ น้องตีเห็นนะน้องตีก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะคะนั่นแหละค่ะ นี่อ้อยนะคะดูอ้อยสวยงามนะแบบไร่อ้อยนี่บอกได้เลยว่ากว้างจนสุดสายตาหน้าตัดอ้อยนี่เงินใช้บ่อึดนะคะทุกคนถ้าใครขยันนะ <laughs> น้องตีขอบอกเลยว่าช่วงหน้าตัดอ้อยนี่เงินใช้นี่บ่อึดบ่ยากนะคะ คนหนึ่งนะคะหรือว่าวันวันหนึ่งอะหาเงินได้ไม่ต่ำกว่า500-600เป็นพันกว่าบาทก็มีนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอุ้ยเป็นตาสะอ่อนนะช่วงหน้าตัดอ้อยเนาะ นั่นแหละค่ะอันนี้ก็น้องตีก็มาถึงอำเภอแก้งคร้อนะคะเราอำเภอแก้งคร้อพูดถึงว่าเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดชัยภูมิที่เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่เจริญมากเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันนี่หลายปั๊มมากเลยนะคะดูนะคะนี่คือปั๊มน้ำมันบ้านนอกนะคะปั๊มน้ำมันชนบทอยู่ที่เมืองไทยนะคะนี่ค่ะดูนะคะโอ้เป็นตาสะออนนะคะนี่คือปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทย นะคะ ตาสะออนมากๆกว้างใหญ่สถานที่จอดรถนะคะมีห้องน้ำฟรีสถานที่จอดรถฟรีมีเซเว่นนะคะซื้ออะไรกินเข้าไปได้เลยหิวก็แวะเซเว่นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็มั่นใจได้นะคะแวะปั๊มน้ำมันอยู่ที่เมืองไทยมีอาหารให้กินครบนะคะใครอยากกินอะไรก็เข้าไปในเซเว่นนะคะหรือว่าจะมีร้านขายไก่ทอดไก่ย่างอยู่ข้างๆก็มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว น้ำชากาแฟนะคะทุกคนนะคะตอนนี้เราก็มุ่งหน้ากันไปต่อนะคะถนนเส้นนี้จะเป็นถนนหมายเลข210โทษทีค่ะทุกคน <laughs> พูดผิดถนนหมายเลข201นะคะถนนเส้นนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องตีก็มุ่งหน้า สู่จังหวัดชัยภูมิแต่ยังอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อนะคะและตรงนี้จะขึ้นกับตำบลซ่องสามหมอนะคะทุกคนนี่ค่ะอันนี้อำเภอแก้งคร้อเราบอกได้เลยจุดนี้วิวสวยมากนะคะทุกคนอำเภอแก้งคร้อนะคะจะ ข้างหน้าจะเป็นภูเขาเขาเรียกว่าภูอะไรภูผาแดงหรือเปล่าถ้าภูผาแดงจะอยู่ซ้ายมือเนาะภูผาแดงอันนี้เป็นเรียกว่าภูอะไรเนาะ อันนี้ นะคะ ปั๊มน้ำมันอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อนี่หลายปั๊มนะคะทุกคนหลายปั๊มมาก แต่ละปั๊มนะคะจะมีปั๊มหนึ่งอยู่เบื้องซ้ายมือน้องตีจะเป็นปั๊มป้ายสีเหลืองๆเพิ่นเรียกปั๊มน้ำมันอะไรก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะอู้จุดนั้นถ้าใครเข้าไปได้วิวสวยมากเลยนะไปถ่ายเซลฟี่แบบเป็นปั๊มน้ำมันเปิดเป็นปั๊มน้ำมันที่เปิดใหม่อะค่ะทุกคนสวยมากสะอาดสวยงามนะคะทุกคนแถมวิวและธรรมชาตินี่สุดยอดนะคะปั๊มน้ำมันอยู่เบื้องซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำมันเป็น ปั๊มน้ำมันสีเหลืองๆนะคะทุกคนน้องตีก็ไม่รู้ว่าเป็นปั๊มน้ำมันอะไรนะคะทุกคน นะคะนี่จุดนี้นะคะเราจะวิ่งคู่ขนานกับ เขาเรียกว่าอะไรภูเขานะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะจุดนี้ก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าตำบลช่องสามหมอหรือว่าจะเจอข้างหน้าก็ขับรถไปถ้าเราเลี้ยวขวาจะไป ไม่ได้เลี้ยวขวาหรอกนะคะตรงไปก็แล้วกันเนาะตรงไปจะไปชัยภูมิถ้าเราเลี้ยวซ้ายจะไปขอนแก่นนะคะไปชัยภูมิเราก็ต้องผ่านด่านตรวจช่องสามหมอนะคะด่านนี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนก็น่าจะรู้ดีเนาะผ่านอำเภอแก้งคร้อต้องเจอกับอะไรนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะปั๊มนี้ค่ะทุกคนวิวสวยมากพื้นที่ห้องน้ำสะอาดสุดๆเลยนะคะนะคะปั๊มสีเหลืองๆเนี่ยน้องตีไม่รู้ว่าปั๊มอะไรเนาะนะคะส่วนขวามือของเรานี่ก็จะเป็นโรงเรียน ส่วนทางด้านขวามือของเรานี่ก็คือวิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่จะเป็นโรงเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นสะพานลอยนี่คือถนนชนบทหรือว่าถนน เขตต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยนะคะโอ้วิวสวยมากเลยนะคะทุกคนนะคะ ก็จะเป็นภูเขานะคะบอกได้เลยอำเภอแก้งคร้อนี่เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะทุกคนเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะข้างบนนี้ เท่าที่ตีน้องเนาะรู้ว่า เพิ่นว่าส่วนมากแกว่าไปเก็บเห็ดนะคะแต่น้องตีก็ไม่รู้ว่าเก็บส่วนไหนนะคะรู้แต่ว่าเพิ่นมาเก็บเห็ดอยู่ที่นี่ได้เยอะมากเลยนะคะช่วงหน้านี้นะคะช่วงหน้าฝนนี้แหละค่ะ เพิ่นว่ามาเก็บเห็ดเนี่ยค่ะน่าจะเก็บอยู่ที่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าภูเขานะคะป่าบนภูเขาก็กว้างกว้างนะคะไม่รู้ว่าเพิ่นเก็บอยู่ภาคส่วนไหนเนาะเพราะว่ามาเก็บเห็ดเพิ่นมาทางแก้งคร้อเนี่ย แต่น้องตีก็ไม่รู้ว่าเพิ่นเก็บอยู่ส่วนไหนเนาะเพราะว่าน้องตีส่วนมากน้องตีจะเข้าแต่ป่าเห็ดอยู่แถวหมู่บ้านนะคะป่าเห็ดแถวหมู่บ้านน้องตีไม่ค่อยเข้าไปเห็ดบนภูเขานะคะเพราะว่า น้องตีก็ไม่รู้พื้นที่ด้วยนะคะแต่บางพื้นที่เพื่อนก็ให้เข้าไปเก็บนะคะป่าเห็ดประเภทเห็ดประเภทหน่อไม้บางพื้นที่เพื่อนให้เก็บในบางพื้นที่เพื่อนก็จะสงวนนะคะสงวนไว้บางพื้นที่เพื่อนก็ไม่ให้เก็บนะคะเราต้องการที่เราจะไปหาหน่อไม้หรือว่าไปเก็บเห็ดเราต้องดูพื้นที่ให้ดีนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะอันนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจหรือเปล่า เขาเรียก ส่วนนี้ก็จะเป็นศาลปู่ด้วงย่าดีนะคะใครก็สามารถมากราบไหว้ขอพรท่านได้นะคะผ่านไปผ่านมาต้องบีบแตรนะคะบีบแตรบอกกล่าว ในการเดินทางของเราแล้วปู่ด้วงย่าดีก็จะไปตามไปรักสมรักษาเรานะคะ เราการเดินทางของเราก็จะราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ตาม ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะเราก็ไม่สามารถให้บังคับให้ใครจะเชื่อตามเราได้นะคะ นี่ก็ถึงป้ายแล้วนะคะเลี้ยวซ้ายไปขอนแก่นตรงไปก็จะไปชัยภูมินะคะจุดนี้คือเรียกว่าสามแยกช่องสามหมอหรือเปล่าเนาะก็มาถึงจุดนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะบ๊ายบายค่ะ